ตอนกิ้งก่าได้ทอง
นี่น่ะเป็นพันไม้หายากพรานป่าเก็บมาจากป่าลึกนำมาให้เรา
พันไม้นานาชนิดมากมายอย่างนี้เหมาะแก่การทำสวนพฤกษศาสตร์หาความรู้จริงๆ
นอกจากพันไม้นานาชนิดเรายังมีอะไรจะอวดเจ้าอีกนะมโหสถนี่เจ้ารู้ไหมในสวนนี้เนี่ยมีกิ้งก่าแสนรู้ตัวหนึ่งพอเราเดินผ่านมันจะทำความเคารพทุกครั้งไปเจ้าเห็นแล้วจะต้องทึ่ง
ฮะเจ้ากิ้งก่าตัวนี้เหรอพะยะค่ะ
ใช่กิ้งก่าตัวนี้แหละทหารเอาชิ้นเนื้อโตๆให้กิ้งก่าแสนรู้ซะ เคยมีคนบอกว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะไปไหนจะมีแต่คนเคารพแต่ข้าเนี่ยขนาดกิ้งก่ายังเคารพเลย <laughs> นี่เรียกว่าราชาเหนือราชา
หม่อมฉันคิดว่าการแสดงความเคารพคือการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อผู้ปกครองแต่ว่าสำหรับเจ้ากิ้งก่าตัวนี้
งั้นข้าต้องตบรางวัลให้เจ้ากิ้งก่าผู้จงรักภักดีนี่ซะหน่อยแล้วทหารเอาสร้อยทองที่ข้าเตรียมไว้ใส่ให้เจ้ากิ้งก่าแสนรู้ทีสิ
เฮ้ยจะเกิดเรื่องอีกไหมนะเนี่ย
นี่ละมโหสถใครทำดีเราก็ปูนบำเหน็จให้อย่างนี้ไงผู้คนรอบข้างถึงสรรเสริญเรา
นี่แม่คุณทำอะไรในห้องสมุดก็ให้มันเบาๆหน่อยสิยะ
ค่ะค่ะเออเออเข้าห้องสมุดทุกวันเลยนะท่านจอมปราชญ์
สมองต้องการอาหารเสริมทุกวันน่ะท่านบรรณารักษ์
ขนาดเป็นปราชญ์ใหญ่ในวังหลวงแล้วยังไม่ยอมหยุดหาความรู้นับถือจริงๆว้าย
เงียบเงียบหน่อย
อืม
มโหสถมโหสถเกิดเรื่องแล้ว เฮ้ยเจ้ากิ้งก่า เจ้ากิ้งก่ามัน
เฮ้ย เงียบ
อุ้ยชูชูเหรอชูชูชู
ใจเย็นๆพี่มหาดเล็กค่อยๆเล่ามาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือว่าเจ้ากิ้งก่าแสนรู้ไม่ยอมคำนับพระเจ้าวิเทหราชอย่างเคย พระองค์โมโหมากพอมโหสถช่วยทีไม่งั้นมีหวังเจ้ากิ้งก่าต้องโดนประหารแน่เลย
ว้ากว้ากมาดีนะที่สุภโปดกไม่เคยได้ทองจากพระราชา
นี่มันน่านัก
ใช่
กิ้งก่าจองหอง
จองหอง
สมควร
ทำอย่างนี้หมิ่นพระองค์ชัดๆต้องจับไปปิ้งทำยาบำรุงไส้เข็ด
ไม่ไหวเลยนะยะกระป๋อมมี่ตัวนี้ช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเอาซะเลย
จากตำราทำให้รู้ว่าเจ้ากิ้งก่ากินแมลงเป็นอาหาร
หม่อมฉันว่าเพื่อไม่ให้มีการเอาเป็นเยี่ยงอย่างควรประหารจากกิ้งก่าจองหองนะพะยะค่ะ เราหรืออุตส่าห์ชุบเลี้ยงเจ้ากิ้งก่าตัวนี้อย่างดีไม่อย่างที่ไหนมาทำกริยามารยาทแบบนี้ใส่เราอย่างนี้คงจะเอาไว้ไม่ได้แล้วทหารประหารเจ้ากิ้งก่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนพระองค์
ฮะมโหสถที่เจ้าห้ามเราทำไมเนี่ยเรากำลังจะลงโทษเจ้ากิ้งก่าโอหังตัวนี้
พระองค์จะประหารกิ้งก่าด้วยข้อหาอะไรหรือพะยะค่ะ
ก็เจ้ากิ้งก่ามาดูหมิ่นเราดูสิทำเชิดคอเชิดหน้าคงจะคิดว่าใส่ทองแล้วจะตีเสมอเราได้มั้ง
ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันอยากจะขอเวลาหนึ่งคืนอบรมเจ้ากิ้งก่าตัวนี้ให้หายโอหังแล้วพรุ่งนี้พระองค์ค่อยพิจารณาตัดสินโทษจะได้หรือไม่พะยะค่ะ
เราร้อนใจอยากลงโทษเจ้ากิ้งก่าโอหังซะเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าพระองค์ให้ความเมตตาแก่เจ้ากิ้งก่าตัวนี้มันต้องเคารพและจงรักภักดีต่อพระองค์อีกแน่ไม่ใช่แต่กิ้งก่าชาวเมืองมิถิลาจะต้องซาบซึ้งต่อความมีเมตตาของพระองค์เป็นแน่
เราเห็นแก่ความดีความชอบของมโหสถจอมปราชญ์ถ้าเจ้าเห็นควรอย่างนั้นวันนี้เราจะละเว้นโทษเจ้ากิ้งก่าตัวนี้เอาไว้ก่อนก็ได้พระองค์กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะพะยะค่ะเอาเถอะข้าก็ชักสนุกอยากรู้ว่าท่านจอมปราชญ์จะมีวิธีจัดการยังไง แล้วถ้าท่านทำไม่สำเร็จล่ะ
หม่อมฉันยอมให้พระองค์ลงโทษแต่ถ้าเจ้ากิ้งก่านี้กลับมาเหมือนเดิมก็ขอให้พระองค์ละเว้นโทษแก่เจ้ากิ้งก่าด้วยพะยะค่ะ
พวกเจ้าไปขโมยเจ้ากิ้งก่านั่นมาแล้วทำลายหลักฐานซะพรุ่งนี้ข้าจะได้ทูลพระราชาว่า มโหสถทำไม่ได้ตามที่พูดก็เลยเอากิ้งก่าไปซ่อน <laughs> แต่คราวนี้อย่าให้พลาดล่ะ
ฟังไว้นะยะอย่าให้พลาด
โธ่เรื่องหมูหมูแค่นี้ไม่ต้องห่วงหรอกท่านพวกเราไม่ให้เสียชื่อมือโปรเรื่องป่วนละ
ใช่เรื่องจิ๊บจ้อยแค่นี้เอง
ใช่ใช่
ข้าว่าทำใจไว้หน่อยก็ดีนะเจ้าพวกนี้ก็เหมือนกามินทะนั่นแหละนะ
เหมือนข้าเหรอจะหมายความว่าไงฮะ
อยู่ไหนนะกิ้งก่าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงลูกพี่อยู่บนโน้นน่ะ
ไหนมัวแต่ยืนบื้อทำอะไรอยู่เล่าเอาบันไดมาเร็ว
เออมาแววมาแวว
เอ๋เอ๋อยู่ไหนนะอยู่ไหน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 เนี่ย
นะอยู่ไหน
ไม่ได้เรื่องจับดีๆข้าจะปีนขึ้นไปหาเอง
อ๋อได้
ถอยไปเจ้าบื้อ
ครับ
ข้าหาเองออกมาซะดีๆเจ้ากิ้งก่าตัวปัญหา เจอตัวแล้วมามะมาหาข้าซะดีๆ
จ้าเอ๋ตุ๊กแก
จะ
ฮะ
โอ้
ตุ๊กแก
โอ้ย
ตุ๊กแกกัด เจ้าทำวิธีไหนน่ะมโหสถ
เจ้ากิ้งก่าตัวนี้มันไม่รู้ความหรอกพะยะค่ะพอพระองค์ประทานสร้อยให้มันมันก็ใส่มันเลยต้องเชิดคอฝืนธรรมชาติไว้ไม่ให้สร้อยร่วงลงมาปิดหน้ามันแต่จริงๆแล้วเจ้ากิ้งก่าไม่ได้มีเจตนาหมิ่นพระองค์แม้แต่น้อย
<laughs> โอ้โห เจ้านี่ช่างสังเกตดีจริงๆมโหสถข้าเองมัวแต่มองด้วยเหตุผลของตัวเองฝ่ายเดียวจนลืมสังเกตข้อเท็จจริงไปตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบแบบนี้เสียชื่อพระเจ้าวิเทหราชหมด
ว้าว้าก็เห็นเป็นอย่างนี้ทุกที
ธรรมชาติมีเหตุผลในตัวเองเสมอฝ่าบาท
เอาละในเมื่อเจ้าหลักแหลมอย่างนี้สร้อยทองเส้นนี้ข้ายกให้เจ้าเป็นรางวัล
ขอพระทัยฝ่าบาทสร้อยทองเส้นนี้หม่อมฉันจะเอาไปบริจาคให้องค์กรอนุรักษ์สัตว์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปพะยะค่ะ <laughs> เกือบไปแล้วไม่ล่ะเจ้ากิ้งก่า